สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้ โอ้ วันนี้ลงงานวันที่ 2 ครับ วันที่ 2 นะ อู้ มาแต่ไหนหนู ใครขับ fuso มา เอาไป ไป ไป ไปแล้ว พี่ขับ fuso ป่ะ ใช่ไหม โอ้ ใครจำกันได้ครับพี่น้อง ใครจำได้บ้างคันนี้ ไปแล้วเสี่ยเกาะ รถแรงไหมครับเนี่ย เอ้า กันชนถอดออกแล้ว จะมาถามว่าใครขับครับ ว่าชื่ออะไรนะ ผมยังไม่รู้จักชื่อแกเลย ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ มาเจอวันนี้เลยครับเนี่ย โอ้ ไปถามก่อน สวัสดีครับ ครับผม มาจากไหนนี่ หืม อ๋อ พี่ขับได้กี่วันแล้วคันนี้เนี่ย
วันที่ 2 ครับ
อันนี้วันที่ 2 เอา วันแรกไปขับอยู่ไหนครับ ฮะ
อยู่สาย 6 ครับ
อยู่สาย 6 วิ่งกับใครครับ
ไร่ทวีทรัพย์
อ๋อ ไร่ทวีทรัพย์ โอ้ อันนี้มาวิ่งกับตานกเลยบ่
ครับ
ครับผม แรงไหมคันนี้แรงไหม ฮะ <laughs> เอา พี่ชื่ออะไรนะ
หมูครับ
หมู อ๋อ เสี่ยหมู เสี่ยหมู เออ นี่ครับ ได้คนขับคนใหม่แล้ว ฮะ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าลงไหน เดี๋ยวต้องถามไปเช็ค ไม่ถามพี่หน่อยก็ได้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปถามดูว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาไปลงไหน แต่เมื่อวานลงไปลงนู่น ลงข้างไทยเจริญ ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับ เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละ จ๊วดอีกแล้วครับ น่าจะแรงเหมือนเดิมนะ น่าจะแรงเหมือนเดิม ของแท้ครับ เอ้า คันนี้ออกตัวไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้นะคันเนี้ย โอ้ เห็นแกขับ โอ้ แรงมากเลย เอา ไป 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 โอ้โห แรงจัด แรงจัด จ๊วดอีหลีครับ เสี่ยหมู เสี่ยหมู ฮะ มาแต่ไหนหนู อาเต้ย หนู โอ้ แรงแท้ มายกล้อดิ ยกล้อดิ มานี่ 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 ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อดิ ยกล้อดิ ยกล้อโชว์หน่อยวะ นี่ นี่ ฮะ เออ เอา เนี่ย ตรงเนี้ย ยกล้อมึง ฮะ ไม่รู้ โอ้ เออ โอ้ ยกล้อดูหน่อยวะ โน โอ้ <laughs> ขาแรง ขาแรง เอาแทรกเข้าไปลงไหน อ๋อ ที่เดิมนี่ ฮะ จะจมแล้วตรงเนี้ย จะจมแล้ว จะจมแล้ว แรงเลยเนาะ นี่วะ ไปได้เฉยเลยเนาะ <laughs> คันในตำนาน รถในตำนานเนาะ เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่ครับ <laughs> เอาแซกไป ฮะ เป็นไร สุดยอดเลยใช่ไหม เอา เฮ้ย เองรอแต่ทำทางก็พอเองอะ
มาดูเฉยๆ วันนี้
หืม เออ มาดูเฉยๆ ไม่มีใครขับ เองจะมาทำไม มาก็ต้องขับเลยเนาะ
ไปข้างหน้าเลยนะ
เอา อีก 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 อ้าว โอ้ โอ้ เปรตอีกแล้ว อันนี้ก็ลงงานแต่เช้าเลยครับวันนี้ ลงงานแต่เช้าเลย ฮะ อะไรนะ อ๋อ เมื่อวานเองไปไหนมาเมื่อวานน่ะ
ขับรถ
อู้ เขาตามหาเองจน โทรศัพท์อะหัดพกบ้างโน
บอกว่าทุบทิ้งหมดแล้ว
<laughs> โอ้ เขาหาคนขับรถไถไม่ได้เลยเมื่อวานนี่
เมียบอกว่าอย่านะ
ฮะ อย่าอะไร
อย่าใช้โทรศัพท์
อ๋อ
คุยกับคนอื่นเยอะ
ยี ไม่ไว้ติดต่อนะ เวลาอื่นเรียก <laughs> อ้าว ไป จวด จวด โอ้ ว้า เจอขาแรงอีกแล้ว ไม่เคยจมกับเขาเลยนะคันนี้ โคตรแรงเลย คันอื่นนี่จมกระจายครับ แต่คันนี้ไม่เคยจมครับ สุดได้เนี่ย แต่วันนี้อย่าให้จมเด้อ อายเขาเด้วันเนี้ย ครับผม
อยากได้ทรายๆ นะ ผมจะเอาไปใส่ถนนนี่นะ จะ
ใส่ทรายแบบไหนครับ แบบนี้ป่ะครับ
เออ อย่างนี้นะ มันจะได้แน่น
อ๋อ
มี เอาสักห้ารถก็ได้
ที่ไหนครับ
นี่อยู่ร้านผมนี่นะ เดี๋ยวผม นี่สวนผมอยู่นี่แหละ ผมจะทำถนนหน้าบ้านเข้ามา มันจะได้ขนมัน
อ๋อ
บอก เออ
<laughs>
ฮะ
เราดินแข็งไหมล่ะ
ไหนดินตรงไหน
แต่ดินทราย
เออ จะไปเอาดิน เอาดิน ทราย เออ ไอ้พวกนี้มันเหนียว
ไหม ต้องเกรด
ฮะ
เกรดไหม
เกรดลูก ไอ้ผม วันนี้จะให้เพื่อนมาไถปลูกมันด้วย อย่าให้มันเกรดทีเดียวเลย เออ ได้รถเท่าไหร่ รถเท่าไหร่ ดู
250
250 ดูไอ้ตัวนี้นะ
เย็นๆ ได้ไหม
ขอ เออ ขอเป็นทรายได้ไหม
เย็นๆ เด้อ
ได้ ไม่เป็นไร ราคารถนี่นะ
ครับ
เด้อ เพราะว่าเพื่อนมันจะมาไถนี่ นี่ นี่นะพี่
เออ นี่ครับ แล้วก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน